ฮะ
โอ้มาแล้ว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 
มาเห็นไหมมาแล้วออกแล้ว
เนี่ย
เวลาอัดจารบีเนี่ยโดยปกติแล้วมันจะใช้ถัง
สั่ง
เอาเวลาอู่รถยนต์
หรือไม่ก็ใช้เป็นแบบนี้
ใช่หรือไม่ตัวเป็นแบบตัวไอ้นี่ก้ามปูแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวเครื่องเลย
ครับครับครับ
นะครับเป็นตัวเครื่องเพราะเวลามันเป็นตัวเครื่องปุ๊บเนี่ยเราก็แค่อัดเข้ามาอยู่ในนี้ ง่ายๆก็เสียบเข้ามาได้เลย
แล้วก็กดปุ่มเลยเหรอฮะ
ฮะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
มาเห็นไหมมาแล้วออกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมีสองอย่างคือตัวนี้จะมีอัตราการไหล เบอร์หนึ่งเบอร์สองคืออัตราการไหลของจารบี
ถ้าเราเอาเร็วๆแบบเยอะๆแต่ถ้าเป็นของรถยนต์นิดๆหน่อยๆก็เบอร์หนึ่งก็พอ
ก็เป็นเบอร์สอง ถ้าจะเอาช้าก็เป็นเบอร์หนึ่ง ใช่เบอร์หนึ่งก็พอตัวนี้คือจะเป็นอัตรา
นี่อะไร
หนึ่งครั้ง ในการดันเข้าไป
อ๋อคือมันดันปึ๊กปึ๊ก
ตัวนี้มันจะถูกออกแบบมาให้มีตัวต่อ90องศาให้
ก็แค่นี้พอเนี่ยตอนนี้อยู่ได้แล้ว
ใช่มันก็จะกลายเป็นว่าก็เข้าไปล็อกแค่นี้เพราะงั้นอุปสรรคอะไรที่มันเกิดขึ้นไม่มีปัญหา
ครับ ให้พร้อมในเซตเดียวไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม
ถูกต้องครับ
ครับ
บางยี่ห้อติด400 แต่ของ
ครับ
Bosch เนี่ยสามารถทำได้ถึง500 capacity ของมันประสิทธิภาพของมันเนี่ยรองรับได้ถึง500